ฮัลโหล ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ยามดึกตลอดเลย เพราะกลางวันนะครับ ผมอาจจะถ่ายคลิปไม่ได้ เพราะอะไร เพราะลูกค้าและเพื่อนๆแบบว่ามีคนหลายคนนะครับ มีเสียงรบกวนอะไรต่างๆ ผมต้องทำงานหน้าร้านนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะนอนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเช็คแรงดันปั้มติ๊กนะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือเพื่อนช่างที่กำลังจะวัดแรงดันปั้มติ๊กรถนะครับ nmax นะครับ nmax แล้วก็ Aerox นะครับก็คือ 155 cc นะครับ ก็ XMAX นะครับ XMAX 300 ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันไหมนะครับ แต่นะครับ มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ รถประเภทนี้นะครับ ก็คือนะครับ ปั้มติ๊กมันจะอยู่ใต้ถังนะครับ คือผมจะแนะนำเทคนิคการถอดนะครับ ก็คือสำหรับเพื่อนๆนะครับที่งงนะครับ อาจจะหาปั้มติ๊กไม่เจออะไรนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ ผมได้มีโอกาสทำก็แนะนำนะครับ ก่อนนอน ก็คือเพื่อนๆนะครับ แค่ถอดนะครับ ชุดนี้อย่างเดียวก็พอนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ถอดชุดล่างนะครับ ชุดนี้นะครับ ครับ เพราะว่าปลั๊กมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ปลั๊กมันนะครับ นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ การวัดนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ชมนะครับ นะครับ แรงดันก็ประมาณ 2.5 นะครับ หรือ 0.2.5 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ที่จริงการวัดเราจะต้องติดเครื่องนะครับ แต่คันนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมก็เลยนะครับทำการรื้อชุดสีก่อนนะครับ เพื่อง่ายในการวัดกำลังอัดอะไรต่างๆนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ผมก็ถอดชุดข้างนะครับ กับเฟรมข้าง ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมาแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะวัดแรงดันปั้มติ๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรนะครับ ช่างหรือเพื่อนๆนะครับ จะวัดรถตนเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถอดชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ถ้ามันยุ่งยากก็ถอดแบบนี้เลยนะครับ มันง่ายนะครับ สะดวกในการทำงานนะครับ นะครับ หัวเทียนของมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะต้องถอดชุดนี้นะครับ เพื่อง่ายในการถอดนะครับ เช็ค ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะถอดจะเช็คจะเปลี่ยนปั้มติ๊กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็สวัสดีนะครับ